รูปร่างก่อนชกวันลุมพินี76ครับพึ่งหลวงกับสมิงดำโอเคนะครับพึ่งหลวงดูดีครับรูปร่างวันนี้มาตอนแรกก็นึกว่าจะบางกว่าหรือเปล่าแต่พอมาดูแล้วก็ไม่ได้บางกว่ามากหันข้างใส่แล้วก็ยังถือว่าโอเคอยู่สมิงดำครับวันนี้ก็น่าจะต้องเล่นเกมหนักๆแหละถ้าไล่ไม่ติดไล่ไม่จนยังไงก็น่าจะดูลำบากอยู่นะครับแต่ว่าการแก้เกมการอ่านทางครับก็ยังคงได้ลุ้นอยู่มันต้องวัดกันที่ความเฉียบคมของอาวุธนี่แหละครับพูดถึงเรื่องน้ำหนักหน่อยคู่นี้จะชกกันไม่เกิน135ปอนด์เนาะ น้ำหนักเนี่ยพึ่งหลวงมา 134.6 ในขณะที่สมิงดำนะครับมาที่135ปอนด์ก็พึ่งหลวงต่อประมาณ 5-2 นะครับคู่นี้พึ่งหลวงต่ออยู่ 5-2 2-1 ประมาณนี้แล้วแต่นะแต่จริงๆผมว่าราคาประมาณ 5-2 นั่นแหละถ้าถามว่าใครดีกว่าครับผมก็ยังมองว่าพึ่งหลวงดีกว่านะแต่ผมชอบสมิงดำนะครับมวยคู่นี้แฟนมวยชอบใครก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้พึ่งหลวงครับมวยจากนาเยียอุบลเจอกับทางนักชกจากจันทบุรีครับอย่างสมิงดำลูกสวนครับส่วนสูงก็อย่างที่บอกเลยครับพึ่งหลวงแก169เนาะก็เลยดูว่าสูงกว่าครับในขณะที่สมิงดำ165พึ่งหลวงอายุ24สมิงดำอายุ22ครับบูเตะขาต่อยหมัดเจอกับบูบวกจังหวะฝีมือครับแต่จริงๆตอนนี้สมิงดำก็เริ่มมีฝีมือเก่งขึ้นมาแล้วครับก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักชกทั้งคู่ด้วยนะครับพึ่งหลวงเนี่ยแกแพ้น็อกเจ้าเสือใหญ่ มีชนะเพชรวิชิตสิงห์มาวินนะครับแล้วก็มีชนะคะแนนฮวมฟิลิเป้โมราอีกตรงนี้แหละน่าจะเป็นเอามาเปรียบเทียบกันได้เพราะว่าพึ่งหลวงออกอาวุธได้มากกว่านะครับเพราะว่าฮวมฟิลิเป้ตัวนี้ก็เคยชนะสมิงดำลูกสวนมาเหมือนกันนะครับฟอร์มสมิงดำก็มีชนะเพชรสีคิ้วกกรรมนาถครับชนะน็อกแล้วก็มีแพ้ลูกนิมิตสิงห์คลอง4นะอันนี้คือแกไปต่อยมวยไทย5ยกนะครับประมาณสักเดือนเมษายนนี่แหละถ้าฟอร์มในวันลุมพินีอีกก็มีชนะเสกสรรแฟร์เทคครับแล้วก็แพ้คะแนนให้กับฮวมฟิลิเป้ตัวที่พึ่งหลวงเคยชนะมาก็พึ่งหลวงยังดูดีกว่าครับมีไทยเจอกับทานซินนะครับจริงๆดูตรงนี้ก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่จริงๆผมว่าเขาก็ได้ใหญ่กว่าเรานิดนึงนะครับนิดนึงนะแต่พอหันข้างก็ยังพอได้ลุ้นอยู่นะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือไทยก็ดูว่ามีมากกว่านะครับแล้วก็ราคาไทยต่อประมาณสัก19ก็ไม่ได้แพงครับถือว่าวัดกันไปน่าดูน่าลุ้นน่าชมไทยเนี่ยชั่งได้ 135.2 ทานซินชั่งได้ 134.4 เนี่ยดูตรงนี้น้ำหนักสิครับแค่รูปร่างโครงสร้างเขาดูว่าจะสูงลอยกว่าเรานิดหนึ่งเท่านั้นครับทานซินอายุ19ไทยอายุ23ทานซินสูง170ไทยสูง168ครับพม่าเจอสุรินทร์ถ้าเทียบตามเชิงก็ไทยก็ดูดีกว่าแล้วครับหมายถึงว่าหลักเหลี่ยมฝีมือนะแต่ฟอร์มในรายการวันทานซินแกมาเหนือกว่านะครับคู่นี้ยังไงก็ยังลุ้นได้นะครับอาจจะรอทานซินเป็นรองแพงๆแล้วก็ลองทานซินก็ได้นะครับสัก 2-1 3-1 ก็น่าจะได้ลุ้นอยู่แต่ตอนนี้ราคายังไม่แพงมากครับส่วนตัวแอดมินมองไปที่ทานซินลุ้นนับน็อกครับว่าถ้าเข้าไปสาวหมัดได้ก็อาจจะทุบไทยถึงหล่นเหมือนกันครับในขณะที่ไทยเองวันนี้น่าจะมาแบบละเอียดครับอาจจะไม่ได้เร่งเครื่องมากนะเพราะว่าตั้งใจนะไฟถ้าใครชอบไทยจะบอกว่าไทยจะมาตั้งใจเป็นพิเศษแล้วก็หวังจะแจ้งเกิดแต่ว่าขอลุ้นลูกมั่วนะแอดมินมองไปที่ลูกมั่วของทานซินนะครับจังหวะสาวหมัดแบบมวยพม่านะครับอาศัยความดื้อแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเข้าไม่ติดจริงๆเนี่ยเสร็จไทยจริงๆนะครับคู่นี้ก็ต้องมารอเป็นกำลังใจให้กันครับก็เป็นกำลังใจให้ไทยครับแต่ดูว่า ทานซินครับมีโอกาสพลิกเหมือนกันครับมีไข่มุกขาวเจอเพชร9ล้านนะครับ catchweight 126 ปอนด์ไข่มุกขาว126 ปอนด์พอดีในขณะที่เพชร9ล้านชั่งได้125นะครับคู่นี้ไข่มุกขาวต่อ 3-1 นะผมก็มองว่าไข่มุกขาวดีกว่าเหมือนราคานั่นแหละครับ มองว่าดีกว่าตามราคานะในขณะที่เพชร9ล้านครับมันเป็นลูกที่เซอร์ไพรส์จริงๆหากเขาจะมาลุกไล่แล้วก็มีจังหวะเดินต่อยหมัดเนาะ ความคมช่วงชกต่างๆนานา ก็ดูไข่มุกขาวครับแต่ว่าราคาแอบต่อแพงนะอาจจะรอตื้นๆก็ได้นะครับไข่มุกขาวอายุ19ครับเพชร9ล้านอายุ20จริงๆเนี่ยสัดส่วนน่ะที่เคยวัดมาสูง170เท่ากันนะครับใต้เจอใต้นะครับคนหนึ่งจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับไข่มุกขาวส่วนเพชร9ล้านเนี่ยนักชกจากอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับมวยบู๊นะครับสำหรับทางเพชร9ล้านเนี่ยเดินบุกเบียดตีเข่านะในขณะที่ไข่มุกขาวก็เล่นจังหวะฝีมือวงนอกได้แต่จริงๆก็เป็นมวยเบียดเข่าเหมือนกันนะครับพื้นเพจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าดีกรีของแกเนี่ยเคยมาชิมลางในรายการวันแชมเปี้ยนชิพแล้วเพราะฉะนั้นนวมเล็กนะครับก็มีโอกาสจังหวะดักต่อยหมัดเหมือนกันครับก็มาดูว่า จะเข้ามามั่วแค่ไหนนะครับเพราะว่ามวยฝีมือเก่งๆอย่างสิทธิชัยนะครับที่มองว่าดีกว่าไข่มุกขาวแกก็ชนะสิทธิชัยมาแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวิตพงศ์มานะครับพอมาดูว่าจะแจ้งเกิดได้ไหมสำหรับทองเพชร9ล้านสิงห์มาวินสำหรับใครที่ชอบราคาแพงนะครับก็มองว่าดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นมวย5ยกก็อาจจะได้ลุ้นเบียดตีเข่ากันอยู่นะครับแต่ว่าพอเป็นจังหวะนี้ช่วงชกแขนยาวกว่าน่าจะได้เปรียบสำหรับทางไข่มุกขาวครับมีเพชรพัทยาเจอกับมิสเตอร์แก่นครับรูปร่างช่วงชกก็โอเคนะมิสเตอร์แก่นดูว่ามาใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับมิสเตอร์แก่นก็คือน้ำหนักวันนี้เนี่ยโอเคเลยทั้งคู่ผมว่าดูว่าไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับน้ำหนักเนี่ยมิสเตอร์แก่นมา 121.6 เพชรพัทยามาที่ 121.2 ปอนด์นะครับมิสเตอร์แก่นช่วงชกดีกว่าครับ เราไม่เคยเห็นมิสเตอร์แก่นในรายการนี้มาก่อนแต่เราดูว่าจังหวะฝีมือก็ได้วงนอกก็ดีนะครับ แต่ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณสักเพชรพัทยา 2-1 ผมก็อยากจะลุ้นเพชรพัทยาดักต่อยหมัดหนักๆแม่นๆเหมือนกันครับอาศัยประสบการณ์ที่ชกมวยมายาวนานกว่าครับ นะครับคู่นี้ก็ยังชอบเพชรพัทยาชิวมวยไทยอยู่นะครับแต่มิสเตอร์แก่นเนี่ยหลายคนก็พอน่าจะจำได้แหละนะครับเจ้าแก่นพิทักษ์นายาปาร์คบิวคนนี้คนเดียวคนเดิมครับถ้าใครที่ชอบสายมวยไทย5ยกก็น่าจะมองแล้วว่ามิสเตอร์แก่นดีกว่านะในมวยไทย5ยกนะแต่พอเป็นนวมเล็ก เพชรพัทยาครับต่อยหมัดได้บู๊แต่ต่อราคากำลังพอดีพอเหมาะครับไม่ได้ต่อแพงมากครับมีรุ่นสตอเวท125ครับการชัยจิตเมืองนนท์เจอกับทางตุยลินทัศน์นะครับการชัยชั่งได้ 124.6 ปอนด์ตุยลินทัศน์ชั่งได้ 124.4 ครับ เรา เล็กกว่านะครับเตี้ยกว่าจะว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าดูด้านข้างแล้วโอเคอยู่นะครับไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่ครับถือว่ายังพอได้ลุ้นแต่ราคาเนี่ยต่ออยู่ประมาณสัก ไม่แพงนะต่อประมาณสัก 5-2 5-3 ก็อย่าลืมเชียร์นะครับเป็นกำลังใจให้นักชกไทยของเราด้วยนะครับมีเพชรตาเสือกับเพชรชาคริตครับรูปร่างก็ได้กันเลยนะแต่ว่าเพชรตาเสือเนี่ยดูว่ามาหนาอยู่นะครับชาคริตก็อาจจะดูว่าออกว่าใหญ่ๆอยู่นิดหน่อยเพชรตาเสืออายุ20ปีครับสูง165เพชรชาคริตอายุ22ครับสูง166นะครับนักชกจากจังหวัดหนองคายครับเป็นมวยบู๊นะครับคนนี้ก็ซ้อมที่ค่ายมวย FA Group และค่ายมวยพี่เพชรบุญชูนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะฝึกซ้อมสายตรงมาดีแค่ไหนเจอกับหลักเหลี่ยมฝีมืออย่างเพชรตาเสือครับที่เคยลองสไตล์นวมเล็กมาแล้วครับนักชกจากบางปะกงฉะเชิงเทรามวยขวามวยฝีมือเจอขวาบูคู่นี้ก็ต้องลุ้นกันไปครับราคาก็เพชรตาเสือต่อ 5-2 นะครับเพชรตาเสือวันนี้ถ้าไม่แพ้น็อกก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับน่าจะดักกินแต้มได้เพราะว่าหลักเหลี่ยมฝีมือวงนอกแกดีกว่าอยู่แล้วครับอยู่ที่การฟิตซ้อมด้วยแล้วครับแต่ว่าดูแล้วพอๆกันครับเรื่องของเนื้อตัววันนี้ครับมาดูว่าถ้าชอบมวยใหญ่เพชรชาคิดก็ยังลุ้นได้อยู่นะครับราคาแพงอยู่นะก็ถือว่าดีเลยสำหรับใครชอบของแพงแต่ว่าคู่นี้ยังมองว่าเพชรตาเสือถ้าไม่หลุดไม่หลวมต่อยละเอียดผ่านได้ครับมวยไทยไฟเวทดวงสมพงษ์กับโจฮาคิมอุรากีครับโอ้ใหญ่อยู่นะครับโจฮาคิมอุรากีก็ถือว่าหนาใช้ได้แต่ดวงสมพงษ์เราก็ไม่ได้เล็กนะ ก็ถือว่ามาดีทั้งคู่เลยคู่นี้เหมือนพี่เจ๋งบิ๊กแอดเลยหรือเปล่า <laughs> ทั้งคู่เลยนะครับหน้าตาคล้ายๆคนหนึงไว้เขาเนาะอีกคนหนึงก็มีรอยสัก ดวงสมพงษ์ครับอายุ26โจฮาคิมอายุ28นักชกจากสงขลาเจอนักชกจากฝรั่งเศสครับดวงสมพงษ์ดีกว่าชัดเจนครับหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงวงนอกครบถ้าไม่แพ้น็อกวันนี้ไม่แพ้แต่ก็นั่นแหละครับหลายคนก็มองว่ากลัวจะโดนเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้นักชกต่างชาติเนี่ยขอแค่ถึกๆไว้ก่อนแล้วก็บทนักมวยไทยไปบทนักมวยไทยมานักมวยไทยก็จะอ่อนแรงเองแล้วก็มาทุบในช่วงท้ายครับ คู่นี้ผมว่า ได้ออกตัวนะครับสำหรับถ้าใครที่รีบเข้าไปตั้งแต่ต้นๆนะแต่โจอาคิมเนี่ยแกมารวดเร็วเนี่ยแกน่าจะมาบุกต้นๆนะเพราะไปแกเองก็เป็นมวยที่ประเภทมียุบเหมือนกันแกจะเร่งเครื่องหน่อยอยู่ที่ดวงสมพงษ์แล้วว่าจะตั้งรับได้ดีแค่ไหนถ้าตั้งรับจับทางได้น่าจะเอาอยู่นะครับดักเสียบเข่าอะไรต่างๆนานาครับคู่นี้ผมก็มองว่าเรายังดีกว่าอยู่ครับได้ลุ้นครับไม่แพงด้วยครับน้ำหนักเนี่ยดวงสมพงษ์ชั่งได้ 134.4 โจอาคิมชั่งได้ 134.2 ครับคู่อื่นนะครับมีมวยไทยแคสเวท140 ปอนด์เอมุยครับชั่งได้ 139.2 ครับส่วนนักชกจากญี่ปุ่นเรอิโตะทากาโซโนะครับชั่งได้ 139.2 มีซาโตฮิฮาครับชั่งได้ 114.2 ครับเจอกับทางมาซาโตชิครับชั่งได้ 116.4 ป้านตอมหลังเขาหลายแท้คือคักทวะนะมวยพม่าตัวเล็กๆตัวนี้และก็คู่นี้ครับกอไผ่ครับได้ใหญ่นะกอไผ่นะครับส่วนสุไลมานก็ถือว่ามาหนาใช้ได้คู่นี้ผมชอบสุไลมานนะครับผมบอกกันไปอย่างนี้เลยดีกว่าครับกอไผ่เองก็เนี่ยฮะอาวุธหนักแรงมวยบู๊บุกบู๊สู้ดีครับบู๊เจอบู๊เลยนะฮะแต่ว่าสุไลมานเองเนี่ยวันนี้ อาจจะ ไม่รู้ว่าหน้าบวกหรือเปล่านะครับถ้าบวกไปก่อนแล้วก็ดูว่าแผ่วตั้งแต่ต้นๆอันนี้อาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นสุไลมานอาจจะมาเล่นตั้งรับก่อนนะครับมาดูครับโจทย์อยู่ที่กอไผ่แล้วจะทุบได้ไหมสำคัญไปกว่านั้นคือราคาคู่นี้เหมือนจะไม่เปิดก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับส่วนตัวในมองที่การแก้เกมอยู่นะครับอยากให้กอไผ่เปิดต่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต่อมาแล้วกันนะครับถ้าต่อมาก็สุไลมานได้ลุ้นครับเพราะว่าดูแล้วเรื่องความหนาสุไลมานเองก็ไม่ได้เป็นรองมากครับ